大家好ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย
เย้้เอ้พี่โบโบนะคะ แล้วก็น้องชมพูนะคะ
สวัสดีค่ะ
โมโหจริงนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ Taiwan เนื้อดีมากหอมอร่อยน้ำซุปดีทำไมไม่มีพวงเครื่อง
พวงเครื่อง
วงเครื่องนั้น
พวงเครื่อง
อ๋อพวงเครื่อง
วงเครื่องปรุง น้ำหนักขึ้นแบบ
เพราะกินอร่อยกินแต่ชานม
เยอะ ชานมมันเยอะ
ของชมจะเป็นแบบเขาจะกินของคาวสลับหวานไปเลย กินอี้ฉี
อ่า
อืมอืม
ชื่อเลยอะแบบว่าสมมติว่ากินกินชาวเขาอยู่เงี้ยก็คือสั่งของหวานแล้วก็กินของหวานแล้วก็กลับมากินชาวเขา
อ่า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 
เออไม่เออแล้วก็เรื่องนี้เหมือนกันเรารู้สึกว่าคน Taiwan น่ะเหมือนไม่มีคนอ้วนน่ะ โดยที่ขณะที่ของเขากินคือแบบแป้งเยอะ
อ่ะมันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
กินชานมกินอิ่นเลี้ยวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็รู้สึกที่จีนก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ไหมที่จีนก็เป็นใช่ไหม
ใช่
อืม
ทำไมอ่ะเดินเยอะ
อืม
เออทำไม
เหรอ
เออทำไม
เอ้ยแต่คนจีนแบบ พวกเขาเดินเก่งมากจริงนะ
เออ
ไม่อากาศชมว่าอากาศกับฟุตบาทมันเอื้อ
เออแต่ของไทยแบบเดินไม่ไหวไปเนี่ยเดินออกไปคือแบบเปรี้ยงมากอะคือแบบว่าเออตาย
มันแบบ มันร้อนเกินไปอะ ไปเซเว่นยังจะตายไม่
อยากรู้อยากรู้อะแบบนิดไปหลายเมืองใช่ไหม
ใช่
ที่จีนกับ Taiwan ก็เคยไปรู้สึกว่าคนจีนหรือคน
อืม
Taiwan เดินเร็วกว่ากัน
หนูรู้สึกว่าคนจีน
ใช่ไหม
มันความกดดัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยในชีวิตด้วยป้าเหมือนแบบทุกคนต้องรีบต้องฝ่าฟันต้องสู้
อ่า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  เขาก็จะเร่งกว่า อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คิดเองเรารู้สึก
า เออเออเออ
เออแล้วคนจีนจะเป็นแบบคือมีความจริงจังไงมีความจริงจังคูณเข้าไปคือคน Taiwan นะเราจะรู้สึกว่าเออเขาจะมีความ soft กว่าใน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 ทุกๆด้านถ้า
อ่าอ่าอ่า
เออแต่รู้สึกเหมือนกันนะถ้าแบบ
เทียบกับจีน อย่างเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เจอเพื่อนอะไรเงี้ยเออคนคน
คือสำเนียงหรือว่าการพูดก็จะแบบเออจะมีความแบบคิคุอะไรอย่างงี้แบบไอ้นี่ฮาวสมาลาสมาลาอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนจีน
Taiwan จะช้าลงอ่ะอืม อืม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  จะมาแล้วลิจ่าล่ะลิจ่าล่ะลิจ่าล่ะ
เออ
อย่างนี้เลยเพื่อนฉันกูตกใจ
ใช่
ควบควบ
มากแค่แบบแค่แค่หาของไม่เจอเว้ยแบบตะโกนใส่กูบนตีเถียลิจ่าอะไรอ่ะโอ้โห
เออเออ
มึงก็จับเต้าตรงชี
เออใช่ใช่
บางครั้งอาจจะคิดว่าแบบเออเขาทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่าเขาโกรธอะไรเราวะหรือแบบเขาเขาเถียงอะไรกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นการคุยกันพูดคุยกันปกติมากๆ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเขาแค่เสียงดังเฉย
ใช่ใช่ใช่
ใช่เขาจะมี standard ของคนจีนถ้าเราเรียกได้ว่าแบบ ผู้ช่างไม่ได้ยินเนาะผู้ช่าง อย่างเงี้ย
ก็หึมมากเมื่อกี้
การจะเรียกคนจีนต้องแบบอย่างนี้ใช่ป่ะ
ๆเสียง เสียงกล้องอะ
เออแต่ก็จริงนะเพื่อนฉันเรียกฉันอย่างเงี้ย
เพราะว่าเคยฉันเคยพูดแบบผู้ช่างอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ช่างผู้หายี่สือไม่รู้จะผู้หายี่สือทำไมแถวนั้นไม่มีใครพูดเลยแต่ผู้ช่างไม่มีใครได้ยินกูเลย
อืมอืม
ผู้ช่างเนี่ยหันมาเลยแล้วก็แบบไม่โกรธด้วย
จริงใช่ใช่ใช่อยากรู้อันนี้เรื่องหนึ่ง
เดซิเบลมันต้อง
ใช่อะ
การการชนที่ Taiwan เป็นไงบ้างที่จีนอ่ะคือเขาจะมีการเขาจะแบบกระเด็นอ่ะแต่ว่า
โอ้โห กระเด็นกระเด็นจริง
เอากระเด็นชนกระเด็นแต่ว่า
แต่พี่โบเคยไปจีนก็น่าจะกระเด็นป่ะ
มีไหมแบบ
ก็เคย
ไม่พี่มั่นคง
มีมีคนคว่ำไหม
พี่คงพี่ชนไปพี่ชน
พี่มั่นคง พี่ชนเขา <laughs> ไม่พี่ก็
อะไรวะ
เรามีสถานการณ์จำลองที่เราเคยเจอคือ
อืม
อืม
เราไปปักกิ่งแล้วเราจะต้องเข้าตี้เถี่ย
อืม
คือแบบ เอ็ม อาร์ ทีนะคะรถไฟฟ้าประตูเปิดปุ๊บ
อืมอืมอืม
สิ่งที่เจอก็คือโดนชนกระเด็นแล้วเราก็เรียนรู้ใช่เราเรียนรู้
เหรอ
ใช่
จากสิ่งนั้นว่าเราอะอยู่คนหน้าสุดซึ่งถ้าเกิดว่าเข้าไปอะถ้าเกิดว่าเราไวพอเราจะได้นั่งแต่ขณะที่เรากำลังแบบเออปกติของไทยใช่ไหมเราก็เปิดปุ๊บ
อืม
บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อย่างเงี้ยเราก็
เขาจะรอก่อนว่าเราจะรอ
เราก็ปุ๊บอ่ะคนออกหรืออะไรใดๆหรือไม่มีคนเราก็จะค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปนั่งอย่างเรียบร้อยใจเย็นแต่ของ
อ้าวจริงเหรอ
มันคือการต่อสู้
ปักกิ่งปุ๊บ เปิดปุ๊บ
อ๋อ
ยังไม่ทันตั้งตัวเลยจ้าแล้วยืนเออเออแบบตึ้ง
ใช่ใช่
ไปปิวแล้วปิวแล้วเออ
ปิวเลยเหรอ
ปิวแล้วเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เราเจ็บครั้งเดียวพอครั้งที่สองมันเปิดเราเตรียมกับเพื่อนๆถ้าเปิดปุ๊บพุ่งเลยนะ
อ๋อ
ชนกลับเขาไม่โกรธนะเว้ยฉันลองแล้ว
ใครเออชนกลับหนูชนกลับ
เออเออเออใช่ใช่ฉัน
อยาก
ก็เลย
รู้สึกว่า
ลอง
แข็งแกร่งมาก
เขาชนเราอ่ะเขาไม่ขอโทษและเขาก็ไม่โกรธเวลาที่เราไปชน
ใช่
ใช่
เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่โกรธ
ส่วน Taiwan นั้นแค่กำลังจะเดินผ่าน
อะไร
<laughs> 不好意思
ไม่ไหว
不好意思借过一下借过一下
โอ้ยน่ารักอ่ะ
คือคือจะเดินผ่านยังขอทางยืมทางเดินอ่ะ
โอ้เอ็นดู
เจ๊ก็
เออเขาจะไม่เห็นไหมเขา soft เขา soft
อ่ะอ๋อเขาจะผิดเจอแบบคล้ายๆมารยาทคนไทยเนาะคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่
ใช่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 
เออคล้ายคล้ายคนไทยมากกว่าที่จีนยังไง
แล้วก็ ไอ้เรื่องนั่งเหมือนกันคือพี่ไปด้วยแบบเหมือนพี่สู้ชีวิตสาวออฟฟิศมาก่อน
อืมอืม
พี่ขึ้นที่หมอชิดตลอดใช่ไหมพี่ก็จะแบบ speed หมอชิดนะ
เออเออ
ฉันก็รีบมากขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นไปแบบปาดตัดหน้าทุกคนเพื่อแบบเผื่อที่ให้เพื่อนด้วย
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อืมอืม
เดินปาดให้มันแบบทุกคนงงอ่ะแล้วก็ไปนั่งลงปุ๊บลงนั่งลงปุ๊บ ไม่มีใครแย่งกันทุกคนอยากยืน
อืม
ที่ Taiwan น่ะ
ทุกคนอยากยืนว่ะ
ฉันงงมากอ่ะ
น่ารักอ่ะ
แล้วฉันก็รู้สึกว่าเสร่อ เสร่อจัง
ไม่ได้คำนี้นานมากเลยเสร่อ
รีบ รีบทำไม รีบทำไม
เออรีบทำไมเป็นแบบแล้วเดินปาดตัดหน้าแล้วแบบเพื่อนมามานั่งหน่อยแล้วฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นป้า
ฉันจะสู้ฉันจะสู้
เออ
ที่เป็นแบบฉันต้องแย่งชิงมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
มนุษย์ป้ามนุษย์ป้า
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็แบบทำไมต้องรีบคือหลังจากนั้นก็คือทุกคนแบบเหมือนคน Taiwan ชอบยืนอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะบนรถเอ็ม
อืม
อาร์ ที อ่ะเออก็ยืนอยู่นั่นน่ะ
แต่ที่จีนคือการแย่งชิงเลยนะฉันก็เคยไปกับเพื่อนสองคนเลยนะคือเรานั่งแล้วเว้ยแล้วแบบเพื่อนอะกำลังจะแบบ
เออแย่งชิง
ป้า มาเสียบเว้ยใช่
เขา เขาสอด
อ่ะอ่ะ
เขา
ตัว
อ่ะอ่ะ
เขามา
เขาสอด
นึกออก
ไวมากจริงๆแล้วทุกคนก็แบบ
ตัวเข้ามา
ก็คือทำอะไรไม่ได้เขาก็ไม่ได้แบบเหมือนเรื่องปกติอะเขาไม่ได้แบบเออเออมันไม่ใช่การแย่งชิงของเขาด้วยมั้งคือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่เราอ่ะเคยเคยโดน
ก็มึงช้าเองอะอะไร
เออ
อย่างนี้
อย่างเงี้ย
เออ
ด้วยสมมติว่าเรานั่งกันอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันเหลืออ่ะสมมติว่ามันมีที่นั่งสองที่อันเนี้ยมันคือ
อ่ะสอง
แล้วตรงนี้เหลือ
ที่นั่ง
นี่เวอร์ชัน
ครึ่งก้น
ที่ตรงเนี้ย
จำลอง
ใช่ไหม
มีตรงกลางที่เหลือซึ่ง
เออ
อย่าบอกนะว่า
มันไม่ใช่ที่นั่ง 你让一下让一下你让一下让一下แล้วเอาตัวเองเข้ามาคือเหมือน
มันเป็นหวัง
ป้า
ว่าที่แห่งเนี้ยมันนั่งได้อีกคนนึง มันคือเออเหมือนแบบ
ใช่ตรงที่มันเป็นร่องอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยแหละตรงร่องที่ตรงร่องที่หนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยเออ
อารมณ์แบบนั้นอ่ะเออเออเออเคยเจอเคยเห็น มันเหมือนแค่ครึ่งก้นอ่ะแล้วเขาก็เดินเข้ามายัด
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เออคือแบบแล้วเราก็แล้วหน้าเราก็จะเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันเหมือนมันเป็นแก๊ปของแบบที่สองที่นั่งมันไม่ใช่แต่เขาแบบเขาอาจจะมองว่าก็มันได้อีกคนนึงอ่ะก็หลบสิ
แล้วก็นั่งเออ อ่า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 
แต่คนจีนไม่ค่อยดูไม่ค่อยคิดมากกับเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะแบบตั้งแต่
มันจะได้นั่งได้อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พอไปอยู่แล้วรู้สึกว่าเขาแบบ เขาทำให้มันเป็นเรื่องปกติอะมันก็ลดลดการคิดมากของเราไปได้เยอะประมาณ
ใช่ เออแต่แต่
จริงจริง
หนึ่งเลยอะ
เราเรา
จริง
เออ
ก็เลยแบบขำไปด้วยว่าแบบเออเออด้วยด้วยกันก็ด้วยกันวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันตลก
จริงๆมันตลกมากเลยนะ จริงๆมันจริงมัน มองอีกทีคือมันตลกมากเลยนะคือแบบ
มันตลกคือ moment นั้นมันจะงงๆแต่มันทำอะไรไม่ได้เราก็จะต้อง
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออก็ได้ก็ได้นั่งด้วยกันก็ได้
ตลกดีชมมีครั้งหนึ่งเว้ยก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แหละชมมาสั่งของเถาเป่ามาแล้วไปวิ่งแล้วก็คือยังไม่ได้เอากลับหอก็เลยวางทิ้งไว้เดินกลับมาเว้ยมีคุณลุงคนนึงเขานั่งลงแต่ว่านั่งทับของของชมอ่ะเหมือนตรงนั้นมันเลอะก็เลยเอาของเถาเป่าแล้วรองตูดแล้วก็นั่งลงไป
อืม
เฮ้ย
เอา
อืม
จริงเหรอ
จริงตอนนั้นวิดีโอคอลเพื่อนไปแล้วมึงดูสิกูทำไงดี
<laughs>
แล้วคือฉันก็เดินไปบอกว่าแบบเออ
ไม่แล้วของของเป็นของที่พังได้หรือเปล่าหรือว่าอะไร
เสื้อใน
โอ้โหเสียทรงหมดเลยอ่ะ
เออแล้วฉันก็แบบเฮียทำไงดีตอนนั้นแบบจีนยังไม่แข็งแกร่งแล้วแบบอาทิตย์แรกที่ไปเลยแบบตายห่าก็เลยแบบใช้
เออเออเออ
Google Translate ไปบอกลุงว่าอันเนี้ยของเรานะลุงก็แบบตกใจว่าแบบอ้าวนี่มีของเหรอเนี่ยนี่ของคนเหรอนึกว่าถุงขยะอะไรแบบเนี้ยเท่าที่เข้าใจแล้วลุงก็ตกใจมากว่าแบบมันนั่งทับไม่ได้เหรอ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> กูก็แบบ
เออ
ใช่
ดูอะไรมันก็เป็นไปได้หมดเลยเลยอะ
ไม่แต่เราว่าเป็นเรื่องของเจนด้วยนะหมายถึงว่าเนี้ยแบบส่วนส่วน
ตลกดี ใช่ใช่
อ่า
มากจะเกิดขึ้นกับแบบคนที่แบบเจนก่อนหน้านี้แบบพวกผู้ผู้ใหญ่ที่แบบเจนเก่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเด็กรุ่นใหม่ๆก็จะก็จะค่อยๆ
อืมอืม ใช่ใช่ อืมอืม
soft ลงเรื่อยๆตามตามความ
ใช่ใช่
อืมเพราะล่าสุดที่พี่ไปปักกิ่งอ่ะครั้งล่าสุดก็คือสะอาดกว่ากรุงเทพมากเลยนะ
เปลี่ยนแปลงอะไร อืม ใช่ใช่
นอกจากคุโรชิอ่ะ
เจริญกว่าเยอะเลย
เออ
ใช่สะอาดแล้วก็ห้องน้ำจีนก็คือตอนนี้ก็คือแบบไม่น่ากลัวแล้วไม่เหมือนกับไม่
โอ้ย
เออ
เหมือนกับแบบเมื่อก่อน
ยังน่ากลัวอยู่ <laughs> เนี่ยน่ากลัวอยู่
จริงเหรอ
เออเหมือน
ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Nid Mahuizhen แล้วกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ